สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโร วันนี้คุณยายพามาชมน้องบอนสี นอกตู้ของคุณยายนะคะ คุณยายเปลี่ยนเอาจาก เอาออกจากตู้มาไว้ เอาออกจากในตู้มาไว้นอกตู้แล้วเนี่ย แล้วคุณยายเอาต้นเล็กเบบีไปใส่แทนนี่ ริมขอบฟ้าน้องสวยนะเนี่ย น้องโตแล้ว น้องใบหยักๆ นี่มีด่างด้วย นี่ก็ อะไร ตับพูนผล <laughs> คุณยายพาหัวน้องไปละ นี่นะคะ บอนสีนอกตู้ของคุณยาย นี่ดูนางผีเสื้อสมุทรสวยนะเนี่ย ผีเสื้อสมุทร ลูกค้าที่คุณยายส่งน้องไป พรุ่งนี้น่าจะได้รับนะคะ เพราะบางจังหวัดวันอาทิตย์ไปรษณีย์เขาหยุด เขาน่าจะเอาออกจ่ายลูกค้าวันจันทร์ นี่พระนคร นี่นะคะ ห้าโมงแล้วดูแดด ห้าโมงเย็นแล้วยังแดดร้อน เดี๋ยวมาดูบอนสีในกระป๋องของคุณยาย อืม น้องสดใส เนี่ย ต้นเขียวด่างๆเนี่ย คุณยายไม่แน่ใจว่าเป็นเพชรเจ็ดสีหรือเปล่าเนี่ย แต่น้องด่างสวยนะ นี่ ดูณเมืองนนท์ของคุณยาย ใบนี้น้องฮาร์ปเลย ณเมืองนนท์ ต้นนี้เงินแสน นพเกล้า อับฝอน เดี๋ยวคุณยายพาไปดู บอนสีที่คุณยายจัดใหม่ ไปดูบอนสีที่คุณยายจัดใหม่วันนี้ คุณยายเอาในตู้ออกมาไว้ข้างนอก แล้วคุณยายก็เอาต้นเล็กไปใส่แทน ดูคุณหญิง เจ้าสาวดู เจ้าสาวน้องป้ายสวยเลย ดูเมืองเกาะเกร็ดของคุณยาย อืม สาวนคร ศิลาหุ้มทองเนี่ย น้องออกหน้าทองแล้วเนี่ย น้องออกเหลืองมาละ ศิลาหุ้มทอง นี่ลูกไม้เหลืองเขียว มีจุดแดงเนี่ยสวย คุณยายแยกแล้ว คุณยายแยกเอาไปแบ่งปันแล้ว เผื่อมีท่านผู้ชมท่านไหนสนใจดูชายชนของคุณยาย เพชรสุวรรณโชติ ปราสาททอง คุณยายเอาน้อง ไป คุณยายเอาน้องไปแยกแล้วเผื่อมีท่านผู้ชมท่านไหนสนใจลูกไม้เขียวเหลือง แต่ของคุณยายจะมีจุดแดง นิดนึงแต่ว่าน้องสวย คุณยายเอาเลยเอาย้ายมาใส่กระถางหก เผื่อมีท่านผู้ชมท่านไหนอยากได้ลูกไม้เขียว เขียวเหลืองไปเลี้ยง นี่ ตอนนี้แดดร้อนมากดู นี่ดู น้องใบสวยมาก ลูกไม้เขียวเหลืองนี่ นี่ดูต้นนั้นสวยอะ มณีล้อมเพชร เจ้าลิงน้อย สาวนครชัยศรีณเมืองนนท์นี่ ต้นแม่จอมคุณยายน้องด่างสวยมาก มณีมรกต นี่นะคะ ตู้นี้คุณยายเปลี่ยนมาเป็น เอามาเป็น เป็นไว้ไซส์แม่พันธุ์เนี่ย คุณยายอัพเป็นกระถางหกหมดแล้วเนี่ย คุณยายย้ายมาเป็นไซส์แม่พันธุ์ นี่ดูรักเอ่ยของคุณยายนะน้องป้ายสวยนะนี่ เดี๋ยวท่านผู้ชมท่านไหนสนใจเราคลิปหน้านะคะ ณเมืองนนท์อัปสรสวรรค์เดี๋ยวคุณยายรอแบ่งปันนะคะ นี่นะคะ ตู้นี้คุณยายเอาเป็นไซส์แม่พันธุ์มาตั้ง อัพไซส์ให้น้องเป็นไซส์หกหมดเลยนี่ นี่นะคะ ลูกไม้เขียวเหลือง น้องสวยมาก นี่คุณยายพามาดูตู้หนึ่ง ตู้นี้คุณยายเอา baby มาใส่แทน <laughs> คุณยายเอาต้นโตออกไปหมดเลย แล้วคุณยายก็เอา baby มาใส่แทน นี่ baby ของคุณยายที่รอการแบ่งปันนี่ นี่สาวนครแยกหน่อด่างฮาร์ปเลย ชายชน นี่นะคะ ตู้นี้คุณยายแยกออกมา มณีล้อมเพชรหน้าแดง สาวนครชัยศรี ณ เมืองนนท์ ศิลาหน้าทองเนี่ย นี่นะคะ คุณยายแยกมาไปไว้ เบบีก็มาอยู่เบบี ไซส์แม่พันธุ์ก็มาอยู่ไซส์แม่พันธุ์ ไซส์โต up size ให้น้อง โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็พามาชม บอนสีลูกไม้ เขียวเหลืองที่กำลังเทรนมาแรง แต่น้องจะมีจุดแดง บางใบน้องก็ด่างขาว <laughs> แต่แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบ โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยาย ก็ขอจบไปก่อน ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคุณยายขาโละด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ